นี่มันกลิ่นอะไรวะ อืม กลิ่นอะไรนะ อี หมาที่ไหนมาขี้หน้าบ้านวะเหม็น
อุ๊ย เหม็นอะไรเนี่ย
ยายพาแกเอาหมามาขี้หน้าบ้านฉันทำไม
เอ้าเอ้านี่แกอย่ามากล่าวหาฉันนะไม่ใช่หมาฉัน
แกมาเก็บขี้หมาไปเลยนะ
เอ๊ะก็บอกไม่ใช่ขี้หมาบ้านฉันฉันจะเก็บให้แกทำไม ขี้หมาอยู่หน้าบ้านแก มันก็ต้องเป็นขี้หมาของบ้านแกสิ
อ้าวนางนี่ปากดีซะแล้ว
แม่ จะทำอะไรเนี่ย
ก็เนี่ยหมาบ้านยายป้าเนี่ยมาขี้ใส่หน้าบ้านเราดูสิฟ้าก้อนเบ้อเร่อเลย
แม่
พลอยบ้านแกเลี้ยงหมาด้วยเหรอ
บ้านฉันไม่ได้เลี้ยงหมานะฟ้า
เอ้าบ้านแกไม่ได้เลี้ยงหมาทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
ก็ฉันบอกแล้วไงไม่ใช่หมาฉันสักหน่อย
แม่แล้วทำไมไม่บอกเขาว่าเราไม่ได้เลี้ยงหมาล่ะคะ
ก็เขาไม่ได้ถามนี่ว่าแม่เลี้ยงหมาหรือเปล่า
หืมฝากไว้ก่อนเถอะ
แม่เข้าบ้านเถอะเขามองกันหมดแล้วเนี่ย เมื่อไหร่แม่ของพวกเราอ่ะจะเลิกทะเลาะกันสักที
นั่นสิหาเรื่องกันทุกวันเลย
เอาจริงใช่ไหม แกนั่นแหละ
แม่
ฉันไม่ยอมแล้วนะ
แม่ ทำไมเปียกกันแบบเนี้ย
ก็แม่รดน้ำต้นไม้อยู่ดีๆยายป้าเนี่ยสาดน้ำข้ามรั้วมา
พลอยแม่รดน้ำของแม่อยู่ดีๆแล้วยายป้าเนี่ยก็รดน้ำข้ามรั้วมาใส่แม่พลอยแม่เปียกหมดเลย
หนูว่าน้ำมันอาจจะกระเด็นก็ได้มั้งคะแม่
แกดูหน้าฉันนี่มันกระเด็นเหรอ ฉันไม่ยอมแกสาดน้ำใส่ฉันก่อน
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วแม่ไปกลับบ้าน
ยายหน่องไปไหนเนี่ยไม่ได้ยินเสียงมาสองสามวันละ
สวัสดีค่ะป้าพา
หวัดดีเจ้าฟ้า แล้วหน่องล่ะไปไหนไม่เห็นตั้งหลายวันละ
อ๋อแม่พักรักษาตัวอยู่ค่ะ
ยายหน่อง ไอ้หน่องเป็นอะไรเหรอฟ้า
วันก่อนแม่ล้มอะค่ะกระดูกแขนร้าวและขาก็เจ็บเลยทำอะไรไม่ค่อยสะดวก
อะไรนะ แล้วตอนนี้หน่องเป็นไงบ้างอะ
กลับมาพักที่บ้านแล้วค่ะแต่ต้องใส่เฝือกที่แขนด้วยแล้วก็เดินไม่ค่อยไหว
โหเป็นเยอะเลยเนาะ
ค่ะ น่าจะต้องพักสักหน่อย หนูเอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะ
โอ้ย
เป็นไงบ้างอะแม่เจ็บไหม
อืมยังเจ็บอยู่นิดหน่อยอ่ะ ใครมา
เดี๋ยวหนูไปดูเองค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะคะ
แกเข้ามาในบ้านฉันทำไม
เห็นหนูฟ้าบอกว่าแกเจ็บฉันเลยมาเยี่ยม ฉันเอาผลไม้มาด้วยกินเยอะๆนะจะได้แข็งแรง
เออก็ขอบใจแล้วกัน
แม่แม่เราดีกันสักทีเนาะ
อืมฉันก็ตกใจนะตอนที่แม่บอกว่าจะมาเยี่ยมป้าหน่องอะ
แล้วไปทำอีท่าไหนมาล่ะถึงเป็นแบบเนี้ย
ก็ฉันจะขึ้นไปแขวนกระถางต้นไม้ชั้นบนแล้วบันไดมันก็ตกลงมา
อ๋อ ซุ่มซ่ามนี่เอง ฉันน่ะสงสารเธอนะน้อง
อ๋อ
เป็นฉันนะไม่มีทางซุ่มซ่ามแบบแกหรอก
แม่ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
ว่าแล้วแกไม่มีทางได้ดีกับฉันหรอก
ใครบอกว่าฉันมาญาติดีกับแกเลยยะ ฉันก็แค่อยากเห็นแกตอนแกเดี้ยงนี่แหละวายวายแขแล้วยังซุ่มซ่ามอีก
หืมยายพา
แม่แม่อย่าค่ะเดี๋ยวเจ็บ
ใหญ่เดี้ยงเอ้ยแน่จริงลุกขึ้นมาให้ได้สิ
แม่พอแล้วไปกลับบ้าน
ถามว่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะแก โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พอแล้วพอแล้ว
โอ๊ย ดูมันนี่
เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยนะแม่
จ้ะไป
เอ้าแกไปทางอื่นสิจะมาขวางทางฉันทำไม
แกก็ไปทางโน้นสิขวางฉันอยู่ได้
นี่แกจะหาเรื่องฉันอีกแล้วใช่ไหม
แกนั่นแหละหาเรื่องฉันก่อนทุกครั้งเลย
แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ
อีป้าปากเสีย
อีป้าขี้วายวาย ทนไม่ไหวแล้วโว้ย
แม่ อย่าพลอยออกมานี่ ปล่อยให้คนแก่เขาตีกันไปเถอะเผื่อจะคุยกันรู้เรื่องมากกว่าเดิม
ก็จริงอะสังขารขนาดนี้ตบตีกันไม่ได้นานหรอก
เฮ้ยไม่ห้ามแม่หน่อยเหรอพลอยเหนื่อยแล้วนะ
ไม่ค่ะแม่จัดเต็มเลย
ฟ้าไม่คิดจะห้ามแม่บ้างเหรอ
ไม่ค่ะแม่สู้ๆนะ
ฮะ
น้องฉันเหนื่อยอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้ฉันก็เหนื่อยแล้วอ่ะ โอ้ย
อ้าว พอแล้วเหรอคะแม่
อืมจ้ะ
แม่จัดเต็มแล้วเหรอคะ
อืมจัดหนักไปละเหนื่อย
งั้นเราไปกินข้าวกันดีกว่าไหมคะ
ฉันไม่ได้แพ้นะไว้ต่อกันครั้งหน้า
เออพักยกไปก่อนแล้วค่อยมาต่อวันหลังไปลูก ขอบใจนะที่ชวนมาเลี้ยงน้ำ
อืมเรื่องเล็ก
นี่เราดีกันแล้วใช่ปะ
ดีมั้งตีกันไปก็ไม่มีคนห้ามไม่หนุกเลยเหนื่อยแล้ว
ก็จริงทะเลาะกันไปก็ไม่มีคนสนใจ จริงๆที่ฉันคอยหาเรื่องพี่อ่ะแค่อยากทำอะไรให้ลูกมันสนใจเฉยๆ
ทำไมอ่ะฉันก็เห็นฟ้ามันตามติดเธอประจำนะ
เมื่อก่อนน่ะใช่แต่เดี๋ยวนี้พอเพื่อนเยอะก็กลับบ้านช้าฉันก็เหงาอะสิ
เอานะลูกโตขึ้นเพื่อนก็เยอะขึ้น แต่แม่อ่ะเขามีคนเดียวยังไงเขาก็รักแม่เหมือนเดิมนั่นแหละ
จริงด้วยสิพี่มันตามวัยของเขาเนอะแม่มีได้แค่คนเดียว
จริงๆฉันได้ทะเลาะกับแกฉันก็สนุกนะวันไหนไม่ได้ยินเสียงแกฉันเหงาเหงาเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง อืม เหมือนขาดโทรโข่งประจำหมู่บ้านอะ
โอ๊ย พี่ฉันไม่ได้โทรโข่งนะ แต่ถ้าพี่ชอบฉันจะแหกปากดังๆทั่วหมู่บ้านเลยนะ
นี่ไว้วันหลังเราไปทำบุญกันดีกว่าอยู่แต่บ้านน่ะมันเหงา
ดีเลยฉันว่านะเราเปลี่ยนจากการที่ทะเลาะกันน่ะไปทำบุญดีกว่ามั้ง
ไปเที่ยวตามประสาสวเนาะ
สวอะไรสูงวัยเหรอ ฉันน่ะยังสาวยังสวยอยู่เลยนะพี่
จ้าน้องสาวคนสวยของพี่
จ้าพี่พาว่าแต่พี่พาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
จ้าเห็นด้วยเห็นด้วยเอ้ากินน้ำ
น้ำนุ่มสบาย
อืม
อืมช้ำ